สวัสดีครับนี่ลูกสาวคนน้อย ลูกสาวคนน้อยเห็นว่านะ นี่ลูกหลาน ลูกสาวมาแต่บ้านพุ่นมาแต่ยโส นั่น นี่ก็หลานนี่ก็หลาน พุ่นเล่นน้ำเว้ยน้ำใสแห้งน้ำ สะอาดได้ยังใสแล้ววะ น้ำอย่างสะอาดเลย น่าเล่นน่าเที่ยวจัง เอ้าสาวดิมคือบ่ลงวะ ฮะ พูดน้ำเต็มเลย ว่าอย่าให้น้องฉันระวังน้องเด้อไว้เด้อ ระวังหินเด้อลูกระวังหินเด้อ ลงไปดิมกูลงลูก น้ำมุดเอาหัวมาส่งไอ้ส้นไอ้หินดิ เดี๋ยว พาลูกมาเที่ยวทะเลมาดักปูพร้อม นั่น เฮ้ยบ่นี่เสียเรารับแล้ว เสียเราบ่ไหวแล้วนี่เมารถไม่ได้เมาเบียร์ เสียเราเมารถ
โซฟาเป็นซุปเปอร์ครับบดี
นั่นดิเจ้ไหม สิมืดจังหน่อย
มีเสียบเส้นนี่นี่
เพื่อนน้อยใจ น้อยใจอันนี้บ่มีมีดอันนี้จะมีสอง
อุปกรณ์ดักปู
เอาหมอมาสิอุ่นกว่าหนูให้นี่บ่ทันอุ่นเลยเฮ็ดลาบเพิ่นก็ได้ ไป
มาดักปูนี่มาดักปู
กว่าใช่
โอ้ผู้ใดละมาวะ ใครตรวจมาหรือวะ ผู้ใดละมาเที่ยววะ
ไปยีหลานไปหาไทยว่า
คลาบแล้วจะไปขัว
ต่างจังหวัดมาหาไทย
ขัวแล้วคลาบ
โอ้ไทยจะเป็นหยังเลยนี่คือว่าบ่ เอาลางานจะเกี่ยวกันหยังด้วยนี่บ่จ่ายเงินบ่บ้าบ่เขาแต่ที่มึงนี่ก็โพดโพดหลีหรอ
ลาบสุกหั่นล่ะเขาก็ลาบเฮ็ดเอามาขัวมันจะสิซอยไป โอ้ยขัวเฮ็ดสุกอะ แน่ใจขัวซอยอยู่ยังว่าลืมเอาเขียงมาก็ยังว่า
ไอ้นั่นมันไหมไอ้นั่นมันหมองชมวิวมันบ่
เออแต่มองเข้าไปคนเดียวตอนนั้นที่เข้าไป
แม่นบ่มันหมองชมวิวบ่เด้ แม่นบ่ แล้วเจดีอยู่บ่งใดเจดีไหม เจดี
เลยไปอีก
เลยไปอีกบ่
ต้องจอดรถไปปั๊บขี่รถสามล้อเขาเข้าไป
บ่
ขี่รถพ่วง
ตัวไปเส้นเดียวกันนะบ่ ตัวก็เจดีงามอยู่ยังบ่ได้ไปจักเทื่อ
แก้ว
แม่พ่อว่าหยัง ไปใส่อยู่บ่ ไปใส่อยู่บ่ เอากุญแจบ้านแม่อยู่ไสบัดเนี่ย โอ้ แม่จะกลับนั่นเดี๋ยวแม่โทรไปดอกจะแม่จะกลับบ้าน
ในนอกก็จะไปเฮ็ดนาเกียรติ
จักจักจักหวดแล้วหัน
นี่น้องเด็ดตะเกากัน